ครับวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมไป เลี้ยงวัวกลางทุ่งนานะครับ ไปเลี้ยงวัวกัน ไปครับ ตอนนี้ก็เดินมาไกลพอสมควรครับ เดินตามถนนหนทางไปนะครับ โอเค ถึงทุ่งนาแล้วครับ ไปดูวัวกันครับ เอายังไงดีเนาะ คนไม่เคยเลี้ยงวัวดูซิจะเลี้ยงวัวเป็นยังไงบ้าง ไปดูวิถี ชีวิตของ ชุมชน คนอีสานนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ บ้านนาอุดม อำเภอ ปลาปากจังหวัดนครพนมนะครับวัวเห็นแล้ว ร้องหาแล้วครับโอ้แล้วครับ <laughs> ก็เสียวๆอยู่เหมือนกันครับไม่เคยเลี้ยงนะครับไม่เคยเลี้ยง ไม่เคยเลี้ยง เราก็เดินไปหาวัวดู ครับ วัวนี้ก็ส่วนหนึ่งก็ได้ มาจาก หลวงปู่นะครับหลวงปู่ไมอินทสิริ แห่งวัดป่าเขาภูหลวงท่านได้ ให้มาเลี้ยงนะครับให้มาเลี้ยงแบ่งให้มาเลี้ยง เพื่อ เอาลูกนะครับผสมลูกขยายพันธุ์นั่นเองครับ อนุรักษ์ไว้ หลวงปู่เราก็ท่านก็ให้ วัว คุณตานะครับมาเลี้ยง คุณตา ซึ่งเป็นคุณพ่อของครูบากล้วยนะครับ วันนี้ก็จะ นำท่านผู้ชมมาชมวิถีชีวิตของ คนอีสาน ของประเทศไทยนะครับอีสาน จังหวัด นครพนมนะครับ อำเภอ ปลาปากนครพนมบ้านนาอุดม ท่านนี้ครับ มีหลายตัวครับขยายพันธุ์ในหลายตัวทีเดียวครับ มองนะครับ เอาโมแล้ว <laughs> สงสัยเขาจะอยาก กลับบ้านนะมั้งตอนนี้อยากกลับเข้าคอกแล้วครับ เป็น วัวตัวเมียนะครับให้ลูก แล้วตอนนี้ให้ลูกอยู่2ตัวแล้วครับลูกเขาหากินด้านนู้นนะครับ สงสัยก็ร้องหาลูกเขา นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> เขามองเขาสงสัยแล้วครับว่าเอ๊ะ ทำอะไรเนาะเนี่ยนะวัวเขาสงสัยนะครับว่าเราทำอะไร ครับเอาถ่ายภาพถ่ายภาพบันทึกภาพนะครับ กินไป ครับก็มา ดูอีกแม่หนึ่งนะครับในแม่นี้ก็ได้มาจากหลวงปู่ ใหม่อินทสิรินะครับ ท่านให้เอามาเลี้ยงนะครับ เพื่อจะได้ ขยายพันธุ์และก็เก็บแม่ไว้ครับ ห้ามฆ่าห้ามขายนะครับ ไม่ขายไม่ฆ่าไม่ ทำอะไรเอาลูกไว้ครับเอาลูก เลี้ยงเพื่อลูกเขานะครับ คุณตาเลี้ยงวัวนู่นนะครับ กำลังเดินจูงวัวมานะครับเดี๋ยวซูมให้ดูครับนะมานะ ครับ จูงวัวครับกำลังจะนำวัวไปเข้าคอกกินน้ำนะครับ ตอนนี้ เอาเข้าคอกตอนไหนครับ เอาวัวเข้าคอกตอนไหน
ตอนนี้ละ
อ๋อตอนนี้
เราเข้าแล้ว
ทั้งหมดกี่ตัวครับเนี่ย
12 ตัว
12 ตัวนะครับ ก็ได้ ลูกเขาขยายพันธุ์ออกมานะครับ12 ตัวนะครับ
ขยายพันธุ์3ตัว
นะครับ
ตั้งท้องอยู่2ตัว
ตอนนี้ก็ตั้งท้องอยู่2ตัวนะครับ เขาจะออกเดือนไหนคลอดเดือนไหนครับเนี่ย
เมษา
อ๋อเมษาจะถึงนี้นะครับ อีกไม่กี่เดือน กุมภามีนา มีนามกรากุมภามีนาเมษานะครับมีอีกไม่กี่เดือนนะครับ ก็จะ ได้น้องๆเพิ่มเติมมาอีก1ตัว2ตัวครับ2ตัวนะครับ
2ตัวเพิ่มไป2 ตัว
ครับ ตอนนี้เรามาดูวัวกลางทุ่งนะครับกลางทุ่ง <laughs> กลางทุ่ง เห็นเราไม่เคยเลี้ยงวัวนะครับ ก็มาดู วิถีชีวิตของวัวเขาว่าเขากินอะไรมั่งนะครับ
กินหญ้ากินหญ้าปกติก็กินหญ้า
กินฟางนะกินฟางกินหญ้ากินฟางแล้วก็ ปลูกหญ้าให้เขา ในส่วนหนึ่งครับ แต่ว่าตอนนี้หญ้าที่ปลูกตายหมดแล้ว <laughs> แล้วปลูกใหม่แล้วปลูกใหม่
ปลูกใหม่
เดี๋ยวเอาพันธุ์มาปลูกใหม่
ปลูกใหม่
ครับ
สัตว์น้ำปลูกใหม่
ก็มีหลายตัวครับกลางทุ่งกลางไร่นะครับ
มีไร่อ้อย ไร่อ้อย
ไอ้ตรงนี้เป็นไร่เป็นนาของตาไหม
ไม่ใช่
หรือเขาเพื่อนบ้าน
ของเขา
อ๋อเพื่อนบ้านนะครับ
เพื่อนบ้าน
ตอนนี้เราอยู่ที่นาอุดมบ้านนาอุดม อำเภอปลาปากนครพนมนะครับพรุ่งนี้ก็จะไปเที่ยว งาน พระธาตุพนมไปไหว้พระธาตุนะครับ พรุ่งนี้วันนี้เรามานอนค้างคืนที่นาอุดม <laughs>
เมื่อคืน
มาก็เรียกมาประจนภัยครับกลางคืนมาจนภัยนอน
คืนสุดท้ายงานพระธาตุพนม
คืน ครับพระธาตุพนมวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะครับ
สุดท้าย
เขามองสงสัยนะครับเขาสงสัยตัวนี้เขาสงสัยว่าทำอะไรเนาะอยู่ ตัวนี้ครับ ตอนนี้กำลัง นำวัวเข้าคอกนะครับ
แล่นเข้ามาเลย
นำวัวเข้าคอก มาดูวิถีชีวิต ชนบทชาวบ้านเรานะครับ วันนี้เราก็ยืนอยู่ที่ บ้านนาอุดมบ้านนาอุดม จะลืมชื่ออยู่เรื่อยกลายเป็นบ้านนาอะไรไม่รู้ <laughs> กว่าจะเดินทางมาถึงครับหลงทางครับ ขับรถอ้อมไปอ้อมมาลงกลางทุ่งนาครับขอครับ ตอนนี้มาดูครอบครัวนะครับ
ผูกวัวเข้าคอก
ครับเอาวัวเข้าคอกนะครับ
เข้าสวนแล้วเข้าไปทางไหนวะ
เขากำลังหิวเนี่ยกำลังหิวลองเอาฟางให้กินนี่จะได้อิ่ม
ครับจะเอาฟางให้กิน
เอาตัวนี้สวยนะนี่ ตัวนี้สวย สาวน้อยสาวน้อยนะครับ ไอ้ตัวนี้กี่เดือนกี่ปีแล้วครับ
ตัวนี้มัน2 ปีกว่า
อ๋อ2 ปีกว่า
2 ปีครึ่ง
ครับ
2 ปีครึ่ง เราจะได้ผสมแล้วเพศสาวแล้ว
เทศสาวแล้วเทศสาวแล้วใก
เพศสาวแล้ว
ล้จะ แต่งงานแล้วครับใกล้จะแต่งงานให้แล้ว
เพศสาว
ครับจะแต่งงานให้เขาแล้ว
อะไรสีขาวแต่ปัวให้มาเลี้ยง
ตรงนี้คือ ไอ ที่เก็บฟางครับที่เก็บฟางยุ้งฟางยุ้งข้าวยุ้งฟางอาจจะกลายเป็นยุ้งฟางนะครับ นี่ยุ้งฟางเก็บฟางไม่ให้วัวนะครับไม่ให้วัว วิ่งผ่านนะครับวัวไม่ยอมเข้า <laughs> ไม่ยอมเข้าคอกนะครับไม่ยอมเข้าคอก
มันไม่อิ่มมันไม่อิ่ม
มันยังไม่อิ่มครับมันยังไม่อิ่มยังหิวอยู่
หญ้าไม่ค่อยมี ไปลูกไป ไป มานวล
วัว
ก่อนจะนำเข้าเก็บนะครับวัวเข้าเก็บก็ต้องให้เขามา กินน้ำก่อนนะครับกินน้ำ ทำ ท่อซีเมนต์นะครับท่อปูนซีเมนต์ ก็เก็บน้ำมาให้วัวนะครับ ตอนนี้เขากิน ก็สงสัยแล้ว <laughs> สงสัยต้องถอยทำอะไรคะมาทำอะไรคะเขาถามแล้วเมื่อกี้ปากงับ <laughs> เห็นไหมครับ ครับโอเค นี่ไหมล่ะ
เข้าคอก
นำเข้าคอกแล้วครับกลัว เขาพยศหน่อยนะครับเขาไม่ยอมเข้าคอกง่ายๆนะครับต้อง ไล่ต้อนซ้ายขวา มาแล้วครับตัวนี้เขามากินน้ำแล้วครับก่อนเข้าคอก น้ำครับเขากินน้ำครับ โอเคครับ หากท่านผู้ชมนะครับชอบคลิปนี้นะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีคลิปใหม่ๆ จะ ได้ชมเป็นคนแรกนะครับก็ขอสัก1ไลค์1แชร์นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ